มือใครมุสลิมบ้างมีไหม มีไหมครับมุสลิม ไม่มีนะครับว่าตาม นะครับ ข้าพเจ้า บอกชื่อเองเลยครับ ขอตั้งสัตย์ ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะซื่อสัตย์ สุจริต ต่อหน้าที่ และความรับผิดชอบ หากข้าพเจ้า ไม่ซื่อสัตย์ ทรยศ คิดคด ต่อหน้าที่การงาน ขอให้ข้าพเจ้า พบกับความวิบัติ แต่หากข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยดี ไม่มีความบกพร่อง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีแต่ความเจริญ ก้าวหน้า ปราศจาก ทุกสุข มีโรคภัย ใดๆทั้งสิ้นเทิน ทั้งหมดสาธุครับ เดี๋ยว ให้ แถวแรกนะครับทั้งหมดแถวตรงอำนวยออกมารับก่อน รับไป คนต่อไปครับเชิญ คนต่อไปครับบริษัท เก็บไว้นะครับตะกรุดที่ได้ลงอักขระลงอาคมเรียบร้อยแล้วนะครับวันพฤหัสเนี่ยเอาไปบูชาบ้าง นะครับ คนต่อไปครับเชิญ แดดร้อนนิดนึงเร็วครับคนต่อไปเลย คนต่อไปครับเชิญ เก็บไว้นะดูแลดีๆ ครับ ครับคนต่อไปเลยครับ รับด้วย เชิญครับ บอยได้ยัง
ยังครับ
บอยเอาเสื้อเกราะไป
กดครับ
คนสุดท้าย หมด